ก่อนจะพาทุกคนเข้าสู่ความหลอนในคืนนี้ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ กำลังใจจากทุกคนมีความหมายมากจริงๆ ขอบคุณครับ
จังหวัดนครนายก จังหวัดที่หลายคนคิดถึงน้ำตกและป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์ แต่ลึกเข้าไปในเส้นทางรองของอำเภอบ้านนา ยังมีผืนป่าแห่งหนึ่ง ที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า ดงลึกสีกะอาง พื้นที่ตรงนั้นไม่ค่อยมีใครเข้าไป เพราะทางเดินค่อนข้างรก ต้นไม้ขึ้นทับเส้นทาง และสัญญาณโทรศัพท์แทบไม่มี แต่ที่ซ่อนอยู่ภายในป่าแห่งนั้น คือวัดร้างที่หายไปจากแผนที่มานานเกือบ 30 ปี กิติพงษ์ช่างภาพแนวสำรวจสถานที่ร้าง ตั้งใจจะมาถ่ายทำคอนเทนต์ใหม่สำหรับช่องของเขา เป็นซีรีส์เกี่ยวกับวัดที่ถูกลืมในไทย และวัดกลางดงแห่งนี้คือหนึ่งในสถานที่ที่เขาเตรียมข้อมูลไว้นานแล้ว ข้อมูลที่เขารู้มีเพียงว่า วัดนี้ถูกปิดแบบกระทันหันช่วงปี 2530 ปลายๆ หลังเกิดเหตุไฟไหม้กุฏิหลังหนึ่ง และหลังเหตุการณ์นั้นไม่นาน พระและเณรทั้งหมดก็ย้ายออกทันที ปล่อยวัดทั้งวัดให้รกร้างอยู่กลางป่า โดยไม่มีใครอธิบายว่าเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นได้อย่างไร เช้าวันนั้น กิติพงษ์เดินทางมาพร้อมบอยและมานะ เพื่อนสนิทที่ร่วมทำคอนเทนต์ผีและสถานที่ร้างมาหลายปี ทั้งสามขับรถเข้ามาตามทางดิน ก่อนจะจอดไว้ที่ลานจอดเล็กๆ ท้ายหมู่บ้าน เพราะหลังจากนี้ต้องเดินเท้าเข้าไปอีกเกือบ1 กิโลเมตร ระหว่างเดินเข้าไปในป่า เสียงใบไม้แห้งถูกเหยียบดังกรอบแกรบ อากาศค่อนข้างเย็นทั้งที่เป็นตอนสาย ลมพัดเป็นระยะระยะ แต่เป็นลมที่รู้สึกเย็นผิดจากปกติ จนบอยพูดล้อเล่นว่า ลมแบบนี้เดี๋ยวก็มีอะไรเดินสวนออกมาแหละพี่กิต กิติพงษ์หัวเราะ แต่ลึกๆก็รู้สึกถึงบรรยากาศแปลกๆบางอย่าง ป่าแห่งนี้เงียบเกินไป ไม่มีแม้แต่เสียงนกหรือเสียงจักจั่น เหมือนธรรมชาติทั้งผืนกำลังหยุดนิ่งรออะไรสักอย่าง เดินไปประมาณ 20 นาที วัดร้างก็ค่อยๆปรากฏให้เห็น เป็นอาคารไม้และปูนที่ถูกธรรมชาติเข้าครอบงำ หลังคาทรุด ประตูพัง เถาวัลย์เลื้อยปกคลุมเต็มผนัง พื้นดินเต็มไปด้วยรอยทางเก่าๆ ที่บ่งบอกว่า นานมากแล้วที่ไม่มีใครเดินผ่านตรงนี้ ในขณะที่ทั้งสามคนกำลังเก็บภาพกว้าง กิตติพงศ์รู้สึกเหมือนมีเงาอะไรบางอย่าง ขยับผ่านมุมสายตา เขาหันไปทางกำแพงด้านซ้ายของโบสถ์และเห็นร่างเล็กๆของเด็กผู้ชาย ศีรษะโล้น สวมจีวรสีกรักที่ดูซีดกว่าสีปกติ ยืนเงียบๆ ตรงชายคาที่ไม้ผุเปิดเป็นช่อง เณรเด็กคงนั้นยืนนิ่งมาก นิ่งจนผิดธรรมชาติ กิตติพงศ์คิดว่าอาจเป็นชาวบ้าน เลยเรียกเพื่อนให้หันไปดู แต่พอบอยกับมานะหันไป เงานั้นกลับหายไปแบบไม่ทิ้งร่องรอย ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงวิ่งหนี มีเพียงความว่างเปล่า และลมเย็นที่พัดสวนมาเหมือนตั้งใจ บอยเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง พี่กิตผมว่าเราน่าจะไหว้ก่อนนะ ที่นี่มันแปลกๆกว่าพี่กิต ทั้งสามยกมือไหว้ตามธรรมเนียม แต่ระหว่างที่กิติพงศ์กำลังก้มศีรษะ เขารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างยืนมองอยู่จากด้านในอาคาร ความรู้สึกนั้นไม่ใช่ความกลัว แต่มันคือความรู้สึกเหมือน มีคนรอให้พวกเขาพูดอะไรบางอย่าง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความจริง เกี่ยวกับสามเณรที่ไม่เคยสึก ที่พวกเขากำลังจะได้รู้ในไม่ช้า
หลังจากไหว้สถานที่เสร็จ กิตติพงศ์บอย และมานะ เริ่มแยกกันเดินสำรวจโครงสร้างวัด วัดกลางดงถูกปล่อยทิ้งไว้นาน จนเสียงลมพัดลอดช่องไม้ ดังคล้ายเสียงคนกระซิบอยู่ไกลๆ พื้นทางเดินแตกร้าว มีรากไม้ชอนชัยขึ้นมาจากใต้ดิน บ่งบอกว่าที่นี่ถูกธรรมชาติยึดคืนมานานเหลือเกิน กิตติพงษ์เลือกเดินไปยังกุฏิหลังหนึ่ง ตัวอาคารทำจากไม้เก่า มีบันได3ขั้นที่ผุจนเกือบรับน้ำหนักไม่ได้ เขาใช้กล้องติดไฟช่วยส่องภายใน ภาพที่เห็นคือโต๊ะไม้เตี้ย มีบาตรเก่าๆวางอยู่หนึ่งใบ ผ้าจีวรสีกรักเก่าจนซีด วางพาดไว้ และที่มุมโต๊ะ มีรูปถ่ายกระดาษขาวดำใบเล็ก เป็นภาพของสามเณรยืนยิ้ม เด็กในรูป ตัวผอม แต่รอยยิ้มดูจริงใจแบบเด็กวัดทั่วไป กิตติพงษ์หยิบรูปขึ้นมาดูใกล้ๆ และทันทีที่ไฟฉายส่องไปโดนหน้าในภาพ เขารู้สึกเย็นวาบตั้งแต่ต้นคอ เพราะใบหน้าของเด็กในรูปเหมือนกับเด็กที่เขาเห็นแวบๆเมื่อครู่นี้ ยังกับคนเดียวกัน ก่อนที่เขาจะได้คิดต่อ เสียงตะโกนจากด้านล่างกุฏิก็ดังขึ้น เป็นเสียงของมานะ พี่กิต เณรคนนั้นมันเดินอยู่ตรงทางเดินไปโบสถ์ กิตติพงศ์รีบชะโงกหน้าลงไปดู ไฟฉายของมานะส่องไปที่ปลายทางเดิน และใช่ ร่างของสามเณรเด็กในจีวรสีกรักกำลังเดินช้าๆ เหมือนคนที่ไม่มีจุดหมาย หัวก้ม มือห้อยข้างลำตัว ท่าทางเรียบร้อยแต่แปลกประหลาด แต่สิ่งที่ทำให้กิตติพงศ์ตัวชาคือ เณรในภาพที่เขาถืออยู่ สวมจีวร แบบเดียวกับเณรที่กำลังเดินอยู่ เป๊ะทุกอย่าง เขารีบลงจากกุฏิแต่พอไปถึงทางเดิน ร่างนั้นก็หายไปอีกครั้ง ไม่มีเงา ไม่มีเสียงฝีเท้า ราวกับเมื่อครู่นี้ เป็นแค่ภาพลวงตา บอยเริ่มถ่ายวิดีโอบันทึกเหตุการณ์ แต่กล้องกลับโฟกัสไม่ได้ ทั้งที่เป็นเวลากลางวัน เหมือนกล้องพยายามจับโฟกัสอะไรบางอย่างที่อยู่ระหว่างอากาศ กิตติพงศ์พยายามตั้งสติ พวกเขาตัดสินใจเดินกลับไปที่อาคารศาลา ซึ่งอยู่ค่อนไปทางหลังวัด เพื่อเก็บภาพโครงสร้างเพิ่มเติม เสียงลมสงบลง อากาศนิ่งจนผิดปกติ เหมือนสถานที่แห่งนี้ เริ่มเงี่ยหูฟังว่าคนแปลกหน้ากำลังทำอะไร เมื่อเดินถึงศาลา ทั้งสามคนหยุดชะงักพร้อมกัน เพราะบนพื้นไม้เก่า มีรอยเท้าขนาดเล็ก เป็นรอยเปียก เหมือนมีเด็กเดินด้วยเท้าเปล่าออกมาจากมุมหนึ่งของศาลา แล้วหายไปตรงบันไดด้านหน้า กิติพงษ์ลองเอามือแตะ พื้นเย็นเฉียบ และรอยเท้านั้นเพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน เพราะน้ำยังไม่แห้งเลย มานะกลืนน้ำลายก่อนพูดเบาๆ เมื่อกี้ไม่มีรอยนี่นะพี่ ตอนเราเดินเข้ามามันไม่มี บอยหันมามอง สีหน้าเขาดูไม่ใช่เล่นแล้ว แล้วมันจะมีรอยเท้าเด็กจากไหนได้วะ ถ้าที่นี่ไม่มีคนอยู่มา 30 ปี ทันใดนั้น เสียงไม้ดังเอียด เหมือนมีใครก้าวลงบนพื้นศาลา ทั้งสามคนหันขวับไปพร้อมกัน และที่มุมเสา กิติพงศ์มองเห็นบางอย่างเพียงเสี้ยววินาที ร่างเล็กๆของสามเณรยืนหลบอยู่หลังเสา ก่อนจะหันหน้าออกมาเพียงครึ่งหนึ่ง ใบหน้าเรียบเฉย นิ่งสนิท ดวงตาก้มต่ำ เหมือนเด็กที่กำลังรอให้มีใครทัก แต่ยังไม่ทันที่ใครจะขยับ ร่างนั้นก็ถอยกลับไปในเงามืด ช้าๆ แล้วหายไป คราวนี้ไม่ใช่ภาพแวบ แต่เป็นการเห็นเต็มสองตาโดยไม่มีใครปฏิเสธได้อีกแล้ว กิติพงษ์เริ่มเชื่อว่า ที่นี่ไม่ได้ร้างอย่างที่คิด และเด็กคนนั้นดูเหมือนอยากให้พวกเขา ตามเขาไปที่ไหนสักแห่ง และนั่นคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นใน part ต่อไป หลังจากเห็นเงาของสามเณรหายเข้าไปในเงามืด ความเงียบแปลกประหลาดก็ปกคลุมทั่วศาลา ไม่มีใครพูดอะไรสักคำ แม้แต่เสียงลมที่เคยพัดผ่านก็เหมือนหยุดลงไปเฉยๆ กิตติพงษ์มองไปรอบตัว พยายามหาทางอธิบายด้วยเหตุผล แต่ในใจลึกๆ เขารู้ดีว่าเหตุการณ์เมื่อครู่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาอีกแล้ว บอยหยิบกล้องขึ้นมาเช็คภาพ แต่เครื่องกลับดับ ทั้งที่เพิ่งชาร์จเต็ม ไฟสถานะขึ้นเพียงวูบเดียว ก่อนจะค้างเหมือนมีกระแสอะไรบางอย่างรบกวน มานะเริ่มรู้สึกไม่ดี พี่กิตผมว่ามันไม่ใช่แค่เงาแล้วนะ มันเหมือนเรียกเราให้เดินตาม คำพูดนั้นทำให้กิติพงศ์รู้สึกถึงอะไรบางอย่าง เพราะทิศทางที่เณรหายไปคือมุมหลังวัด ตรงที่เขายังไม่ได้เข้าไปสำรวจ เขาตัดสินใจจะเดินไปดู แม้ในใจจะลังเล แต่ความสงสัยก็มีอำนาจมากกว่า ทางเดินด้านหลังศาลาเต็มไปด้วยเศษใบไม้ชื้น ต้นไม้ปกคลุมหนาจนแทบไม่เห็นท้องฟ้า ยิ่งเดินลึกเข้าไป อากาศก็ยิ่งอึดอัด เหมือนถูกบีบให้แคบลงทีละน้อย ทั้งที่เส้นทางกว้างขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาหยุดเท้าไม่ใช่ทางเดินที่มืด แต่เป็นเสียงที่ดังขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย เสียงสวดมนต์ เบาๆ สั้นๆ ไม่ชัดเจน ฟังแล้วเหมือนเด็กกำลังหัดสวดบทอะไรสักอย่าง บางคำถูกลากเสียง บางคำขาดหายไปเหมือนลมขาดช่วง เสียงนั้นดังออกมาจากวิหารไม้เล็กๆ ที่อยู่กลางลาน อาคารเก่าเท่าห้องเรียนหนึ่งห้อง หลังคาทรุดจนเห็นโครงไม้ ประตูเปิดค้างอยู่ เหมือนมีใครเพิ่งเดินเข้าไปไม่นาน บอยมองหน้ากิติพงศ์พี่ได้ยินเหมือนผมไหม เสียงเด็กสวดจริง ๆ ใช่ไหม กิติพงศ์พยักหน้า เขารู้ว่าถอยไม่ได้แล้ว เพราะถ้าไม่เข้าไปดู เขาคงไม่สามารถเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังได้แบบเต็มปากเต็มคำ ทั้งสามเดินช้าๆไปที่ประตูวิหาร ยิ่งเข้าใกล้ เสียงก็ยิ่งชัดขึ้น เป็นจังหวะสวดที่ไม่คุ้น เหมือนไม่ใช่บทพุทธมนต์ทั่วไป แต่เป็นเสียงที่ฟังแล้วรู้สึกเศร้า เหมือนเด็กกำลังท่องอะไรที่เขาจำไม่ได้ดี แต่ยังฝืนท่องอยู่ เมื่อผลักประตูเข้าไป ภายในวิหารเกือบมืดสนิท นอกจากแสงที่ลอดจากช่องใต้หลังคา และฝุ่นที่ลอยในอากาศเหมือนละอองควัน กิติพงษ์ยกไฟฉายขึ้น แล้วแสงก็ไปตกที่ร่างเล็กๆ ตรงกลางห้อง สามเณรเด็ก
ยืนหันหลังให้ ก้มหน้าลงต่ำ เหมือนกำลังพนมมือสวดบทอะไรสักอย่าง จีวรเปียกชื้นบางส่วน เหมือนเดินฝ่าหญ้าชื้นๆมาจริงๆ บอยเผลออุทาน น้อง อยู่คนเดียวเหรอ แต่ไม่มีเสียงตอบ มีแต่เสียงสวดที่ยังดำเนินต่อ ด้วยน้ำเสียงอ่อนล้า กิติพงษ์ย่างเท้าเข้าไปช้าๆ ไม่อยากให้เด็กรู้สึกตกใจ แต่เพียงแค่เขายกไฟฉายขึ้นอีกนิด เณรเด็ก สวดทันที ความเงียบที่ตามมาทำให้ทั้งสามคนแทบไม่กล้าหายใจ เณรค่อยๆหันมาช้าๆ แต่ไม่ใช่การหันด้วยร่างกาย เป็นการขยับคอทีละน้อย เหมือนคนที่ลืมวิธีเคลื่อนไหว แสงไฟฉายส่องไปโดนหน้าเณรพอดีทำให้เห็นว่า ใบหน้าเด็กคนนั้น ซีดราวกับไม่เคยโดนแดด ตาไม่เห็นตาดำ เพราะหรี่ต่ำจนแทบปิด และที่ทำให้กิติพงษ์ขนลุกที่สุดคือ รอยดำจางๆบนลำคอ เหมือนคนที่เคยสำลักควัน หรือถูกไฟคลอกมาก่อน ก่อนที่ใครจะได้พูดอะไร เณรยกมือขึ้น แล้วชี้นิ้วไปที่ผนังหลังสุดของวิหาร ชี้นิ่งเหมือนรูปปั้น ไม่ไหวติง กิติพงษ์ส่องไฟฉายไปตามทิศที่ชี้ บนผนังนั้นมีรอยปูนปิดทับเป็นสี่เหลี่ยม ใหม่กว่าอายุอาคารทั้งหลัง เหมือนมีใครบางคนพยายามซ่อนอะไรไว้ตรงนี้ มานะกระซิบ พี่กิตผนังตรงนั้นทำไมมันเป็นรอยซีเมนต์ใหม่ขนาดนั้นวะ แต่ก่อนที่เขาจะได้พูดต่อ เสียงบางอย่างก็เกิดขึ้นตรงปลายหู เสียงสูดหายใจสั้นๆของเด็ก เหมือนคนกำลังร้องไห้ทำที่เณรเด็กคนนั้น ยืนนิ่งอยู่ตรงหน้า ไม่มีน้ำตาสักหยด ไม่มีปากขยับ เสียงนั้นดังออกมาจากผนังที่ถูกชี้ และตรงนี้เองที่ทั้งสามคนเริ่มรู้ว่า ความจริงของวัดร้างแห่งนี้ อาจเกี่ยวกับสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังผนังนั้นมากกว่าที่พวกเขาคิดไว้ แต่คำถามคือ พวกเขาจะกล้าเปิดมันออกมาหรือไม่ และเณรเด็กคนนั้นต้องการให้พวกเขาเห็นอะไรกันแน่ เรื่องราวกำลังจะพาไปสู่ความจริงที่ลึกกว่าเดิม ใน part ถัดไป
หลังเณรเด็กชี้ไปที่ผนังซีเมนต์แผ่นนั้น ทั้งสามคนไม่มีใครกล้าขยับเข้าไปใกล้ เพราะทันทีที่แสงไฟฉายส่องโดนผนัง เสียงสะอื้นเบาๆ ก็ยังคงดังสะท้อนกลับมา เป็นเสียงเด็ก เสียงที่เจือความเหนื่อยอ่อนและหวาดกลัว ราวกับร้องมาจากด้านหลังผนังจริงๆ กิติพงษ์พยายามรวบรวมสติ แต่สัญชาตญาณบางอย่างบอกให้เขาถอยออกมาก่อน เขาจึงตัดสินใจถอยช้าๆ และออกจากวิหารโดยไม่คิดจะเปิดผนังนั้น ทันทีที่เท้าของทั้งสามก้าวออกมานอกประตู เสียงสะอื้นก็หยุดลง เหมือนเสียงนั้นไม่เคยมีอยู่เลย บอยกลืนน้ำลาย พี่ มันชัดเจนมากนะ ว่าเสียงออกมาจากในผนังอะแล้วเณรนั่นมาชี้ทำไม มานะตอบทันที เหมือนเขาอยากให้เราเห็นอะไรบางอย่าง แต่ผมว่าเราไม่ควรเปิดนะพี่ แบบนี้มันเหมือนคดีเลยอะกิติพงษ์ไม่ตอบ เขามองย้อนกลับไปที่เงาของวิหาร แต่เณรเด็กหายไปแล้ว ไม่มีร่าง ไม่มีเงา ไม่มีวี่แวว เหมือนสิ่งที่พวกเขาเห็นเมื่อครู่ เป็นเพียงภาพซ้อนของอดีตที่ยังคงติดค้าง เนื่องจากอุปกรณ์กล้องเริ่มรวน แบตลดเร็วอย่างผิดปกติ กิติพงษ์จึงตัดสินใจพาทีมเดินกลับไปยังรถก่อน เพื่อคิดทบทวนว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อ ระหว่างเดินกลับ พวกเขาสังเกตเห็นอีกสิ่งหนึ่ง ที่ตอนเดินเข้ายังไม่มีอยู่ บนพื้นดินชื้นหน้าศาลาวัด มีรอยเท้าขนาดเล็กจำนวนมาก เรียงกันเป็นเส้นยาว รอยเท้าเด็ก เดินมุ่งหน้าไปที่วิหาร และมาหยุดอยู่ หน้าผนังที่เณรชี้ มันเดินเข้าไปแล้วไม่ได้เดินออกมา มานะพูดเสียงแตก ความจริงนั้นนิ่งและกดดันจนทุกคนรู้สึกได้พร้อมกัน เมื่อกลับมาถึงรถที่จอดใต้ต้นไม้ใหญ่ พวกเขาตัดสินใจไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับวัดกลางดง เผื่อจะมีคำอธิบายว่า ใครคือเณรในรูปถ่ายที่กิติพงษ์เจอ ที่บ้านหลังหนึ่งใกล้ทางเข้าป่า พวกเขาได้พบกับลุงสมชาย ชายวัย 60 กว่าที่ดูเหมือนรู้ประวัติของวัดนี้ดีที่สุด ทันทีที่กิติพงษ์พูดถึงวัดกลางดง สีหน้าลุงสมชายก็เปลี่ยนไป จากปกติกลายเป็นระแวง จากระแวงกลายเป็นไม่อยากเอ่ยถึง ลุงถอนหายใจก่อนพูดช้าๆ พวกเอ็งไปเห็นเขาแล้วสินะ เณรคม ชื่อที่ลุงเอ่ยทำให้ทั้งสามคนชะงัก ลุงสมชายเริ่มเล่าว่า สมัยก่อน วัดกลางดงมีพระอยู่หลายรูป และมีสามเณรเด็กเพียงไม่กี่คน หนึ่งในนั้นคือเณรคม เด็กสุภาพ เงียบ และช่วยงานพระในวัดทุกวัน จนเป็นที่เอ็นดูของชาวบ้าน แต่คืนหนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อน เกิดเหตุไฟไหม้กุฏิไม้ด้านหลังวัด ลุกลามเร็วมาก จนช่วยอะไรไม่ทัน หลังไฟดับไม่พบร่างเณรคม ไม่มีศพ ไม่มีร่องรอยว่าออกจากวัด ตั้งแต่นั้นมา วัดทั้งวัดถูกสั่งปิด พระย้ายออกภายในไม่กี่วัน และไม่เคยมีใครกลับไปบูรณะอีกเลย บอยรีบถาม แต่ลุงครับ เณรคมเขาอยู่ที่ไหนกันแน่ จริงๆ หายไปไหน ลุงสมชายส่ายหน้า ไม่มีใครรู้ แต่หลายคนในหมู่บ้านเห็นเด็กในชุดเณรเดินอยู่ในวัด ถึงวัดมันจะร้างไปนานแล้วก็ตาม บางคนได้ยินเสียงเด็กสวดมนต์ บางคนเห็นรอยเท้าชื้นๆ เหมือนเด็กเดินตามหลัง พอหันไปก็ไม่เห็นตัว ลุงพูดทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงหนัก เขาหายตัวไปในคืนที่ไฟไหม้กุฏิหลังนั้นพอดี และหลังคากุฏิก็ถล่มลงมาปิดทาง ยังไม่มีใครกล้าไปเปิดดู โดยเฉพาะผนังที่วิหารหลังวัดที่พวกเอ็งไปเห็นมา
กิติพงษ์เงียบ ภาพของผนังซีเมนต์ใหม่กว่าที่อื่น ผุดขึ้นมาในหัวทันที ลุงสมชายเสริม ถ้าเขาชี้ ก็แปลว่า เขาอยากให้รู้ความจริง แต่เอ็งต้องระวัง เพราะความจริงบางอย่างอาจถูกซ่อนเอาไว้ เพราะมันเจ็บปวดเกินกว่าจะพูดถึง คำพูดนั้นทำให้ทั้งสามคนรู้ว่า พวกเขาไม่ได้แค่ถ่ายทำสถานที่ร้าง แต่กำลังเดินเข้าไปในอดีตที่ยังไม่จบสิ้น และวัดกลางดงแห่งนี้มีเรื่องที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผย เรื่องที่ถูกกลบทั้งด้วยดิน และด้วยความกลัวของชาวบ้าน part ต่อไป พวกเขาจะกลับเข้าไปในวัดอีกครั้ง เพื่อดูว่าสิ่งที่อยู่หลังผนังนั้นคืออะไรแน่ และเณรคมต้องการให้พวกเขาเห็นอะไร
รุ่งเช้าวันถัดมา กิตติพงศ์บอย และมานะ กลับมาที่ป่าวัดกลางดงอีกครั้ง แม้ความกลัวจากเมื่อวานยังติดค้างอยู่ แต่พวกเขารู้ดีว่า เรื่องนี้ต้องมีคำตอบ ลุงสมชายเตือนว่าอย่าไปเปิดผนัง แต่กิตติพงศ์ตั้งใจแน่วแน่แล้วว่า ถ้าเณรคมชี้ไปที่ตรงนั้น เขาจำเป็นต้องเข้าไปดู อย่างน้อยเพื่อหาความจริงให้กับดวงวิญญาณที่ยังค้างคา เส้นทางเดินเข้าไปในป่าในเช้าวันนี้ ดูแตกต่างจากเมื่อวาน อากาศนิ่งกว่า ลมที่เคยพัดแรง กลับเงียบสงบ ราวกับสถานที่แห่งนี้กำลังรอการกลับมาของพวกเขา เมื่อมาถึงลานวัด กิติพงศ์สังเกตเห็นบางอย่างเพิ่มขึ้น ใต้ต้นโพใหญ่หน้าโบสถ์มีเศษจีวรสีกลักผืนหนึ่ง วางพาดบนรากไม้ เป็นผ้าที่มีรอยเผาไหม้ตรงปลาย กลิ่นอ่อนๆของควันเก่าจางๆ ยังหลงเหลืออยู่ บอยพึมพำ เมื่อคืนไม่มีนี่นะพี่ กิติพงศ์ก้มลงดู แต่ยังไม่ทันพูดอะไร เสียงสวดมนต์เบาๆ เสียงเดียวกับเมื่อวาน ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ดังชัด เต็มห้องวิหาร แต่ไม่มีแหล่งต้นเสียง เหมือนสวดอยู่ทุกมุมของอาคาร พร้อมๆกัน ทั้งสามคนค่อยๆเดินไปที่วิหารหลัง เสียงสวดหยุดลงทันทีที่เข้าใกล้ เงียบสนิทจนได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกัน ภายในห้องมืดเหมือนเดิม แต่แสงลอดจากหลังคาส่องไปตรงจุดเดิม ผนังซีเมนต์ใหม่ ที่เณรคมเคยชี้ กิติพงศ์สูดลมหายใจลึก แล้วเดินเข้าไปช้าๆ สิ่งที่เขาเห็นบนผนัง คือรอยนิ้วมือเล็กๆ เต็มไปหมด กดเป็นรอยบนผิวปูน เหมือนมีเด็กคนหนึ่ง พยายามเคาะ หรือพยายามข่วนเพื่อออกมาจากด้านใน บอยถึงกับถอยหลัง นี่มันเด็กจริง ๆ อยู่ข้างในเหรอขี้ มานะพูดเสียงสั่น ไม่ ผนังนี้เพิ่งถูกปิดใหม่แค่บางส่วน หมายความว่ามันมีอะไรอยู่ด้านในมานานแล้ว แต่มีคนใช้ปูนพอกทับทีหลังต่างหาก กิติพงศ์ตัดสินใจ เขาหยิบชะแลงที่เตรียมมา แล้วค่อยๆ งัดผนังตรงมุม เพราะปูนดูบาง และไม่น่าจะรับแรงได้มาก เมื่อแผ่นปูนแตกออก กลิ่นอับแรงมาก เหมือนกลิ่นเผาไหม้ที่ถูกกักไว้นานปี ลอยทะลักออกมาทันที กิติพงษ์ฉายไฟเข้าไป และสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจของทั้งสามคน แทบหยุดเต้น ด้านหลังผนัง เป็นโพรงเล็กๆ คล้ายห้องเก็บของ ภายในนั้นมีกระดูกเด็ก ที่ยังสวมผ้าจีวรสีกรักที่ไหม้เกรียมบางส่วน วางขดตัวอยู่ เหมือนพยายามหลบควันไฟ ข้างศีรษะมีบาตรเก่าที่บุบ และรูปถ่ายขาวดำอีกใบ เป็นรูปเด็กเณรยืนยิ้ม ใบหน้าเดียวกับรูปที่กิติพงศ์เจอในกุฏิ ไม่มีข้อสงสัยใดๆ นี่คือเณรคม บอยทรุดลงกับพื้น เขาติดอยู่ในนี้จริงๆ ไม่มีใครมาช่วยเลยเหรอพี่ มานะพูดเสียงสั่น ไม่ ผนังนี้เพิ่งถูกปิดใหม่แค่บางส่วน หมายความว่ามันมีอะไรอยู่ด้านในมานานแล้ว แต่มีคนใช้ปูนพอกทับทีหลังตั้งหาก กิติพงศ์ตัดสินใจ เขาหยิบชะแลงที่เตรียมมา แล้วค่อยๆ งัดผนังตรงมุม เพราะปูนดูบาง และไม่น่าจะรับแรงได้มาก เมื่อแผ่นปูนแตกออก กลิ่นอับแรงมาก เหมือนกลิ่นเผาไหม้ที่ถูกกักไว้นานปี ลอยทะลักออกมาทันที กิติพงษ์ฉายไฟเข้าไป และสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจของทั้งสามคน แทบหยุดเต้น ด้านหลังผนัง เป็นโพรงเล็กๆ คล้ายห้องเก็บของ ภายในนั้นมีกระดูกเด็กที่ยังสวมผ้าจีวรสีกรักที่ไหม้เกรียมบางส่วน วางกดตัวอยู่ เหมือนพยายามหลบควันไฟ ข้างศีรษะมีบาตรเก่าที่บุบ และรูปถ่ายขาวดำอีกใบ เป็นรูปเด็กเณรยืนยิ้ม ใบหน้าเดียวกับรูปที่กิติพงศ์เจอในกุฏิ ไม่มีข้อสงสัยใดๆ นี่คือเณรคม
บอยทรุดลงกับพื้น เขาติดอยู่ในนี้จริงๆ ไม่มีใครมาช่วยเลยเหรอพี่ กิติพงศ์พยายามกลั้นน้ำตา เพราะภาพตรงหน้านั้น ไม่ใช่เรื่องลี้ลับธรรมดา แต่มันคือโศกนาฏกรรมของเด็กคนหนึ่ง ที่ถูกทิ้งให้อยู่ในไฟ ถูกลืม ถูกปิดทับ โดยไม่มีแม้แต่พิธีส่งวิญญาณที่ถูกต้อง ในวินาทีนั้นเอง สายลมเย็นก็พัดผ่านในวิหาร เหมือนลมหายใจยาวๆของใครบางคน ที่รอวันนี้มาเนิ่นนาน และตรงกลางห้อง เงาร่างเล็กของสามเณรคม ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ใบหน้าของเขาดูสงบ ไม่เหมือนเด็กที่หลงทางอีกต่อไป เณรคมค่อยๆพนมมือ แล้วก้มศีรษะให้พวกเขา เหมือนกล่าวคำขอบคุณ เพราะในที่สุด ความจริงถูกเปิดเผยแล้ว กิติพงษ์ยกมือไหว้กลับ และขณะนั้นเอง ร่างของเณรคมก็ค่อยๆเลือนหายไป เหมือนควันที่สลายไปตามลม เสียงสุดท้ายที่พวกเขาได้ยิน แผ่วเบาจนเกือบจับไม่ได้ คล้ายเสียงเด็กพูดว่า ลาขอรับ หลังจากนั้น อากาศในวิหารก็กลับมาเงียบสงบเป็นปกติ พวกเขาทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้เณรคม ก่อนแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อให้มาตรวจสอบ และตัดการอย่างถูกต้องตามกรรม วัดกลางดงอาจยังรกร้างเหมือนเดิม แต่บรรยากาศของมันไม่อึดอัดเหมือนก่อนอีกต่อไป เหมือนเจ้าของวัดตัวจริง ได้เดินทางไปสู่ที่ที่ควรไปแล้ว และนี่คือจุดจบของเรื่องราว สามเณรที่ไม่เคยสึก ดวงวิญญาณที่เฝ้าวัดนานกว่า 30 ปี เพียงเพื่อรอให้ใครสักคน ช่วยเปิดประตูสุดท้าย ให้เขาได้สึกออกจาก